เป็นคนจังหวัดเชียงรายครับก็ลงมาช่วยชายแดนใต้คิดว่ามาช่วยสักระยะหนึ่งอยู่มา <laughs> 6 ปีครับตอนนี้คำที่รู้คำแรกนะครับลายอกีตอแปลว่าในหลวงของพวกเรา ที่นี่ไม่ต้องไปตลาดครับไม่ต้องไปขายตลาดเขามาซื้อถึงในแปลงเลยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ ก็คือเราทำงานสืบสานแนวพระราชดำริเหมือนเป็นค่าของแผ่นดินนะฮะชาวบ้านเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราเห็นรอยยิ้มเขาเนี่ยเหมือนมีทางรอดอะฮะมันเป็นความภูมิใจมากกว่านะครับ เป็นคนจังหวัดเชียงรายครับเรียนจบคณะภูมิสารสนเทศศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นงานเรื่องของแผนที่งาน GIS อะครับงานระบบข้อมูลให้กับพัฒนาได้มันจะมองเห็นภาพรวมภาพใหญ่นะฮะพอดีเพื่อนแนะนำครับว่ามีเนี่ยโครงการปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระดำริครับเขาเปิดรับสมัครที่น่านคิดว่ามันคงทำงานที่ในลักษณะช่วยชาวบ้านนะครับก็เลยสนใจแล้วก็สมัครครับได้ทำที่น่านครับลงพื้นที่ครับเหมือนไปฝึกงานไปอะไรไม่ได้กลับบ้านประมาณ6 เดือนแต่ก็ทำแล้วสนุกแล้วก็ได้ประสบการณ์เยอะครับจากน่านเนี่ยย้ายไปอีสานปีหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ภาคกลางอีกปีหนึ่งแล้วทีนี้เนี่ยทางผู้บริหารเขามีนโยบายเปิดพื้นที่ใหม่ที่ชายแดนใต้ร่วมกับมหาลัยสถานศึกษาต่างๆนะครับก็ลงมาช่วยครับก็คิดว่ามาช่วยสักระยะหนึ่งอยู่มา <laughs> 6 ปีครับตอนนี้ ผมว่าทำที่นี่มีความสุขเพราะว่าคนที่นี่อยู่แบบวิถีดั้งเดิมครับส่วนใหญ่ก็คือใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ได้แข่งขันอะไรกันนะฮะส่วนใหญ่เป็นอิสลามหมดใช่ไหมครับมาแรกๆเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลยสื่อสารภาษามาลายูแหละครับคำที่รู้คำแรกใช่ไหมครับลายอกีตอแปลว่าในหลวงนะในหลวงของพวกเรา พื้นที่ต้นแบบหลักๆมี6หมู่บ้านใน3จังหวัดครับถ้าปัญหาโดยภาพรวมเนี่ยก็คล้ายๆกันคือเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความเป็นอยู่แต่ว่าถ้าเป็นปัญหาทางภูมิศาสตร์เนี่ยเรื่องน้ำเรื่องป่าเรื่องผลผลิตการเกษตรไม่มีคุณภาพถ้าเป็นพื้นที่กลางน้ำเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเรื่องของระบบชลประทานชำรุดเสียหายนะครับปัญหาเรื่องของผลผลิตข้าวโรคแมลงที่เกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็เรื่องของปศุสัตว์ส่วนปลายน้ำเนี่ยอย่างที่นี่นะครับพุงไตทัวเนี่ยเรื่องของดินทรายนะฮะไม่เหมาะกับการเพาะปลูกโซนทะเลเนี่ยฮะฤดูมรสุมครับชาวบ้านขาดรายได้นะฮะทำให้คนยากจนเนี่ยจะเยอะกว่าใน2ส่วนที่พูดมาครับ เราเนี่ยประสานความร่วมมือนะฮะตั้งแต่โครงการพระราชดำริต่างๆศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองนะครับทางจังหวัดทางอำเภอนะครับประสานเพื่อที่จะนำความรู้มาช่วยส่งเสริมชาวบ้าน ที่นี่ก็จะมีกลุ่มแพะแปลงใหญ่ซึ่งเราร่วมกับกรมปศุสัตว์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับที่นี่เนี่ยก็จะมี แพะพระราชทานพันธุ์แบล็คเบงกอลกับพันธุ์ชามี่ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนะครับแพะแบล็คเบงกอลเนี่ยก็คือจะให้ลูกดกทนกับพื้นที่ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นอะไรเหมาะสมกับชาวบ้านที่เพื่อที่จะเลี้ยงลดรายจ่ายอะไรในครัวเรือนนะครับเพราะขยายพันธุ์เร็วแล้วก็ตัวเล็กไม่มีต้นทุนสูงในการเลี้ยงส่วนพันธุ์ชามี่เนี่ยแพะนมนะฮะแต่โครงสร้างใหญ่มาผสมกับพันธุ์พื้นเมืองก็จะได้พันธุ์ลูกผสมโตไวขึ้นนะฮะจาก1ปีก็จะลดมาเหลือ6เดือนนะฮะก็ขายได้ พื้นที่ที่ฮูแตทูวอจังหวัดนราธิวาสเพิ่มจาก10รายเป็น40รายครับแล้วก็วิธีการเลี้ยงอะไรก็ปรับเปลี่ยนไปจากให้เทวดาเลี้ยงอะฮะคือเลี้ยงปล่อยซึ่งมันก็เป็นปัญหาไปกัดกินพืชผลเกษตรชาวบ้านทะเลาะกันอะไรต่างๆนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือมีบริเวณเลี้ยงแล้วก็มีคอกถูกสุขาลักษณะฮะราคาก็เพิ่มขึ้น โรงเรือนปลูกผักนะครับเดิมชาวบ้านปลูกบนดินเฉยๆนะครับที่นี่ฝนตกไม่เป็นเวลาใช่ไหมเชื้อราอะไรต่างๆโรคอะไรมันเยอะแล้วก็ดินทรายใช่ไหมฮะด้วงฮะด้วงทรายมันกัดกินผลผลิตการเกษตรเนี่ย ทางเรากับชาวบ้านเขาก็เสนอว่าปลูกในโรงเรือนมันปลูกได้ตลอดทั้งปีและปลูกมูลค่าสูงได้ก็คือพวกเมลอนมะเขือเทศราชินีจากปลูกผักได้โลละ 20-30 บาทครับปลูกมะเขือเทศปลูกเมลอนเนี่ยก็ได้ตั้งแต่โลละ60ถึงโลละ100นะครับ ที่นี่ก็จะเน้นนะฮะเรื่องของการทำเกษตรปลอดสารพิษเราได้รับใบรับรองฮะทั้ง GAP และมาตรฐาน Q นะครับในเมืองเนี่ยมีพวกโรงพยาบาลพวกข้าราชการหรือพวกหน่วยงานพวกโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยครับเขาก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องการรับประทานของปลอดสารพิษนะของเพื่อสุขภาพนะครับ คือที่นี่ไม่ต้องไปตลาดครับไม่ต้องไปขายตลาดเขามาซื้อถึงในแปลงเลยนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ การทำงานร่วมกับทีมงานวัยรุ่นนะครับอายุเฉลี่ย 20-30 ปีนะครับที่ประทับใจก็คือว่า พลังของคนรุ่นใหม่ครับเป็นที่ยอมรับของทั้งหน่วยงานผู้ที่ทำงานด้วย รูปธรรมความสำเร็จของงานนะฮะคือทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อมั่นนะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถทำงานใหญ่ได้นะครับ เรามองถึงระยะยาวครับเพราะคนกลุ่มนี้นะครับต่อไปเขาก็คือผู้นำชุมชนเองหรือว่าผู้นำหน่วยงานอะไรต่างๆเองนะครับนำหลักการทำงานนำแนววิธีการทำงานเรื่องกระบวนการตามแนวดำริต่างๆสามราชาเนี่ยใช้ถึงได้ในอนาคตนะฮะได้ยั่งยืนต่อไปนะครับ ที่นี่ก็เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะผู้ที่ทำงานร่วมด้วยเนี่ยก็เหมือนเป็นพ่อแม่แม่ฮะที่คอยดูแลเรานะฮะ ความสุขนะฮะเราเห็นชาวบ้านเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราเห็นรอยยิ้มเขาเนี่ยเหมือนมีทางรอดอะฮะสามารถพึ่งตนเองได้ครับ ในพื้นที่นะครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าในหลวงนะฮะ รัชกาลที่ 9 หรือทุกพระองค์นะฮะ ท่านทำอะไรไว้บ้างในพื้นที่นะฮะเมื่อก่อนนะท่านเสด็จทุกปีใช่ไหมครับแล้วเวลาเรามาทำงานนะฮะได้รับการตอบรับที่ดีว่ามาทำงานเนี่ยเพื่อช่วยชาวบ้านมันเป็นความภูมิใจมากกว่านะครับก็คือเราทำงานสืบสานแนวพระราชดำริเหมือนเป็นค่าของแผ่นดินนะฮะที่คอยเอาเรื่องของวิธีการแนวทางหลักคิดต่างๆมาปรับใช้นะครับมันเป็นหลักที่ได้รับการยอมรับครับว่ามันทำแล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์ชุมชนเนี่ยมันเข้มแข็งและให้ชาวบ้านอยู่รอดนะพึ่งตนเองได้นะครับอันนี้มันเป็นความภูมิใจ กีตอเชื่อมั่นในเศรษฐกิจพอเพียงเย้